ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังในศาสตร์ Dragon Legend Dragon Legend ลิ้นเป็นเฮียอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะฮะโอ้โห เย็ดเคภาษาอังกฤษอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย รบกวนทุกท่านไปศึกษากันเอาเองนะฮะ ปรับ bet เลย เออกำลังดีนี่แหละ auto ไปสามสิบรอบ อืม เป็นไง ไปดู ดูไป ไม่มานั่นไง ไอสัตว์เอ้ย แต่มันต้องมาเดี๋ยวก็ต้องมาเชื่อกู ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกมปังๆด้วยนะจ๊ะ scatter สามตัวเป็นไงโหโบนัสเกม สตาร์ทดิรอเตี้ยอะไรอะ ไปสุ่มมันให้สุ่มอะไรนี่ไง วิ่งไปได้ปลาอะไร เฮ้ย ยังไม่วินเลยได้อะไร เฮ้ย หกร้อยอืม มาแล้วหกสิบไอสัตว์มองผิดหกสิบ ไปพ่นไปลงอะไร ลงอะไร เอ้ยสองร้อยยี่สิบห้าเอาว่ะ ยังไม่หมดไปลุ้นต่อ ใครอยากรวย add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube นะฮะ add ก่อนรวยก่อนฝากไว้ ให้คิดแค่นี้แหละโอ้ร้อยห้าสิบ มันจะมีจุดทำห้าอะไรวะกูตกใจนึกว่าพันห้าหมื่นห้า ไปปลาทองไหมมึงโอ้โห มาว่ะพันสอง มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันต้องลงที่เดิมไม่ลงไอ้เย็ดแค่ ได้อีกแล้วร้อยห้าสิบ เอาละ ทั้งหมดเราได้มา เฮ้ย ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทถือว่ากำไรแล้วเบ็ดไม่กี่ทีเองฝากไว้ด้วยเกมนี้อยู่ค่าย พี จี พอพอเลิกใครอยากเล่น add มาเลย ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วย